Acer อี ห้า สี่เจ็ดหนึ่ง จี อาการก็คือเปิดไม่ติดกระแส standby สี่สิบเก้า มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ ยู เอส บี Tester เข้าไปด้วย ผมกดเปิดเครื่องนะครับ ยู เอส บี Tester ร้องเลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพง คลิปนี้เราจะมาซ่อมโน้ตบุ๊ก Acer อี ห้า สี่เจ็ดหนึ่ง จี นะครับ ดูโมเดลจากตำแหน่งตรงนี้เลย อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ท่านลูกค้าแจ้งมาว่าบางครั้งก็เปิดติดนะครับ แต่เปิดติดยาก ต้องกด on หลายๆครั้ง แล้วผมลองกด on มา สองวันแล้วนะครับ ไม่ติด ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรากด กด on ไม่ได้นะครับ กดเปิดเครื่องไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่าเป็นที่อะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ ผมได้ทำการจัดเรียงระบบไฟแล้วนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วจัดเรียงระบบไฟลองดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันเลยว่าขึ้นภาพไหมนะครับ กระแส standby สี่สิบเก้า มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ ยู เอส บี Tester เข้าไปด้วย ผมกดเปิดเครื่องนะครับ ยู เอส บี Tester ร้องเลยนะครับ ภาพมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกันทั้งหมดและตรวจเช็คว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหม ไปดูกันเลยครับ เราได้ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ supply ตัวนี้นะครับ กดเปิดเครื่องเลย บูตเข้า โอ เอส แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับว่าคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหม ซีรอมใช้งานได้ไหม เว็บแคมปกติไหม นะครับ แท็บเล็ตใช้งานปกติไหม แบตเตอรี่จะเก็บไฟไหม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ติดงานนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม